มาวันนี้จะทำหมูกรอบนะครับ นี่แม่ค้ามาส่งถึงที่เลย เลือกเอาสวยๆเลยหนึ่งกิโล วันนี้ผมจะทำหมูกรอบแบบ ไม่ต้องต้มนะครับแต่ว่าจะใช้อบเอานะครับ นี่ครับกำลังซื้อหมูอยู่โลเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาทนะครับ เอาวันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูหนึ่งนะครับเป็นเมนูหมูกรอบนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะใช้วิธีอบเอานะครับ อ่าซึ่งเป็นเมนูที่ผมไม่ได้ทำมาสิบกว่าปีแล้วนะครับเพราะว่าสมัยก่อนจะไม่มีตู้อบนะครับเขาจะนิยมตากแดดนะครับแต่ที่ผมได้ทำวิธีนี้เพราะตอนนั้นผมเริ่มเข้าไปทำงานร้านอาหารใหม่ๆนะครับอ่าถ้าเป็นฤดูฝนนะครับฝนจะตกชุกมากนะครับตอนนั้นครับก็เลยต้องมาใช้วิธีการอบนะครับ แล้วก็เอาย่างเลยนะครับ หรือบางครั้งก็จะเอาไปทอดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอออกตัวนิดนึงนะครับวันนี้ ผมจะมาลำลึกความหลังครับมาดูกันครับว่าทำออกมาแล้วหมูกรอบผมจะสวยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำนานแล้วนะครับแต่เคยทำตั้งแต่สมัยเมื่อสิบกว่าปีนะครับ ผมมีหมูสามชั้นอยู่หนึ่งกิโลนะครับ ผมขอแนะนำนะครับถ้าใครจะทำหมูกรอบนะครับให้เลือกเป็นพื้นท้องนะครับอ่าแต่ตัวนี้เป็นส่วนหลังนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ให้เนื้อ กับหนังหมู balance กันนะครับตัวนี้จะเยอะนิดนึงครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าพื้นท้องวันนี้ไม่มีนะครับ สูตรนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับซื้อหมูมาแล้วก็ไปล้างให้สะอาดแค่นั้นเองครับ จากนั้นก็หาตะแกรงมาลองแบบนี้นะครับส่วนวัสดุอย่างอื่นนะครับให้ท่านพลิกแพลงคิดเอาเองนะครับว่าเราจะใช้แบบไหนเรามีวัสดุแบบไหนนะครับ ขอให้ย่างในเตาถ่านเท่านั้นเองนะครับครับผมก็จะมีไม้เสียบไก่ผมก็จะใส่ในแก้วแบบนี้นะครับ เป็นแก้วสแตนเลสนะครับนี่ ผมก็จะวางหมูเสียบไว้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยง่ายๆบางคนจะถามนะครับว่าเราจะอบนานเท่าไหร่นะครับ ไม่มีเวลากำหนดตายตัวครับขอแค่อย่าให้หนังหมูไหม้แค่นั้นพอนะครับให้เขาออกเป็นสีน้ำตาล และแห้งมากที่สุดเท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับก็ครอบไว้แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็มาดูถ่านนะครับถ้าเขาดับก็เพิ่มถ่านที่สำคัญนะครับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับมาเปิดดูน้ำครั้งหนึ่งนะครับ อย่าให้น้ำแห้งนะครับ ตอนนี้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับทุกคนครับ นี่ครับ แก้วสแตนเลสที่ผมใช้นะครับ เขาไม่กว้างนะครับเวลามันหมูหยดลงไปนะครับจะทำให้ไฟลุกนะครับ อ่าผมก็เลยเอาชามสแตนเลสมาลองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เวลาผมทำอาหารนะครับผมจะไม่ตัดคลิปให้ดูแต่สิ่งดีๆนะครับข้อผิดพลาดของผมมีแบบไหนผมก็จะมาทำให้ดูแบบนี้ครับเกิดข้อผิดพลาดนะครับเราก็ต้องแก้ไขครับ อ่ะโอเคครับจากนั้นก็ครอบไว้ใหม่ครับ อ่ะตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ว้าว เหลืองฉ่ำมากเลย
ให้ได้หนังแบบนี้นะครับให้หนังออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วก็แห้งๆแบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำสองวิธีนะครับคือหนึ่งย่างไฟเลยนะครับ วิธีที่สองคือทอดเลยนะครับ อ่ะมาดูกันว่าจะได้ผลไหมเพราะว่าผมไม่ได้ทำมาสิบกว่าปีแล้วนะครับบอกตรงๆเลยสูตรนี้นะครับ ปิดปิดเลย ผมจะลองย่างดูว่าเขาจะพองไหมนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับวิธีย่างต้องใช้ไฟแรงนี่แบบนี้เลย ผมมีความรู้สึกว่าหนังหมูจะแห้งจนเกินไปนะครับ โอเคครับวิธีย่างผ่านไปครับต่อไปเรามาดูวิธีการทอดครับ เอาด้านหนังลงไปนะครับวางเลย จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลย แต่ถ้าเป็นเตาแก๊สนะครับผมแนะนำให้ใช้ ไฟอ่อนนะครับถ้าเป็นเตาแก๊สนะครับ แต่ถ้าเป็นเตาถ่านแบบนี้นะครับการควบคุมจะยากนิดนึงครับ อ่ะโอเคนะครับ นี่ครับหนังก็จะฟูประมาณนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้กรีดร่องนะครับผม เอาใครสนใจการทำหมูกรอบแบบนี้นะครับก็ทำตามผมได้นะครับเอาไว้ทานในครอบครัวหรือว่าจะทำขายก็ได้เช่นเดียวกันครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมสวัสดีครับ